โหห่านโมโหห่านโมโหห่าน อร่อยไหมพี่แกบอกว่าอร่อยเห็นไหม ยังโมโหไม่หายเลย เนี่ยต้นเนี้ยเหลือเราซื้อมาต้นเนี้ยกลายพันธุ์ ต้นเนี้ยกลายพันธุ์ มัน ไม่มีเหรอมีอยู่นะ มันไอพวกงานเนี่ยมันกินของเปล่าขยันห่อไง ถ้าไม่ขยันห่อมันก็จะไม่ได้ คือฝรั่งกิมจูนะคะ ฝรั่งกิมจูเดี๋ยวก็จะให้ดู คือลูกมันเล็กเกินเราก็ ตัดทิ้ง ต้นมันเล็กเกินไป ก็คือ มันออกตลอดอ่ะไม่แบบ คือขนาดนี้คือกำลังห่อเลยต้องเด็ดอย่างนี้ทิ้ง
บิดลงมากินในเรือเลย
ไม่ลง
อืม
บอกมาสองลูกเลย
ตู้เย็นไม่ใช่ไม่ได้เลย ทำไมสีสีนี้มันไม่จัดเท่ากับ ไม่มีไม่รู้เลย